กินเที่ยวกับป้าเล็ก EP 5 ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel คลิปนี้ก็เจอกันวันที่ 23 กันยายน 2566 นะคะ กินเที่ยวกับป้าเล็กพา FC แฟนคลับมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะศาลเจ้าพ่อพญาหลวง เจ้าแม่กรองแก้วนะคะ ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ FC แฟนคลับนะคะ ผ่านไปผ่านมาเส้นถนนมิตรภาพนะคะ สามารถเข้ามากราบไหว้ขอพรได้นะคะศาลเจ้าพ่อพญาหลวงเจ้าแม่กรองแก้วนะคะ ก็ตั้งอยู่ในวัดปรางเมืองเก่าค่ะ ตำบลโคราช อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะคะ FC แฟนคลับนะคะ ผ่านไปผ่านมาถนนมิตรภาพนะคะ สามารถแวะมากราบไหว้ขอพรได้นะคะ ไม่ห่างจากถนนมิตรภาพนะคะ บวกลบคูณหารแล้วไม่น่าเกิน 5-6 กิโลค่ะ แวะเข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาง่ายๆ หาง่ายด้วยนะคะ ปักหมุดมาได้เลยนะคะ ที่วัดปรางเมืองเก่าหรือว่าปราสาทเมืองเก่านะคะ ก็จะมาถึงที่นี่เลยนะคะ ก็ในสถานที่นี้นะคะ นอกจากจะมีศาลเจ้าพ่อหลวงเจ้าแม่กรองแก้วแล้วนะคะ ก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีปราสาทเมืองเก่านะคะ ให้ FC แฟนคลับนะคะกราบไหว้ขอพรแล้วก็เที่ยวชมนะคะ เมืองเก่าเมืองโบราณของเรานะคะเขตอำเภอสูงเนินนะคะ นอกจากสถานที่เที่ยวแห่งนี้แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ที่นะคะ อยู่ใกล้ ๆ กันให้ FC ได้มาเที่ยวชมค่ะ
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งดำรงยศเป็นพระบรมโอรสาธิราชสมเด็จพระเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธ กรมหลวงนครราชสีมา และสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เสด็จทรงม้าประพาสอโรคยาศาลปราสาทเมืองเก่า ในภาพขณะเสวย
บริเวณใต้ต้นพิกุล ตำบลโคราช อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา
เมื่อวันที่ 12 มกราคม ลศ 122 พศ 2446
เชิญชวนนะคะ FC แฟนคลับ ผ่านไปผ่านมาแวะเถอะค่ะ แวะมากราบไหว้ขอพรนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปด้านในนะคะ ไปกราบไหว้ขอพร เจ้าพ่อพญาหลวง เจ้าแม่กองแก้วกันค่ะ พอเดินเข้ามาด้านในศาลนะคะ FC ขนลุกตลอดเวลาค่ะ ก็ได้กราบไหว้ขอพรนะคะเผื่อ FC แฟนคลับด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆเฮงๆนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาด แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ